แยกได้แยกฟาร์มได้เนี่ยข้างหลังน่าจะลงแถวๆนี้ตัวหนึ่ง mark ส้ม mark ม่วงอะ
มีตัวหนึ่ง มันลงนี่มาผม ตัวหนึ่ง
เล่นเอเปกนี่ลงมาปืนแรกเป็นลูกซองนี่กูบอกเลยอย่างโหด ฆ่าได้ทั้งตึกอะ
ไอเกมเฮียนี่โคตรยิ้ม
ไอเกมเหี้ยนี่คือแบบไปไกลตีเลยสัตว์ ปืนคุยแล้วก็ไม่รู้ไอเหี้ยหงุดหงิดชิบหาย
ลูกซองยิง ยิงสิบแปด damage
มาเตะข้างหลัง แยดแก
ตรงตรง mark เลยพี่
แยดมา ส่งพลังปะ
Survival bonus.
ทุกคนเข้ามาเลยไปบู๊กัน
เรา
Sonic Guide rounds acquired.
เราไปตรงไหนดีพี่
นี่ไงในเมืองนี่ไง นิวเคิร์กวูดเนี่ย
อ๋อคือพูด ไกลไกลผมกำลังวิ่งไปรวมพวกพี่แล้ว
เนี่ยมันอยู่นี่แหละมันอยู่ในตึกนี้แหละแต่ไม่รู้มันเอ้ยข้างหน้ากูคนนึง
ไก่
มีใครมีคูณเหลือปะ
แถวกูแถวกูแถวกูมันยิงกูแล้วริมน้ำตัวหนึ่ง
กำลังวิ่งไปพี่กำลังวิ่งไป
นี่หินริมน้ำแล้วก็มีเพื่อนๆมันอยู่อยู่ในบ้านอยู่ในเมือง
เฮ้ยมีรถอยู่ตรงนี้ด้วย ขับรถไป
อะไรเฮ้ย อะไรเฮ้ยปืนกูแรงเฮ้ยอะไร
มีมีรถรถรถ
เจอปืนนั้นลูด
อะไรอะไรอะไรเฮ้ย
วิ่งชาร์จอีกตัวหนึ่งวิ่งชาร์จอีกสองตัวพี่ผมเข้าหลัง
ตัวนั้น
เฮ้ยอะไรเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยงอแงแล้วงอแงแล้ว อยู่ไหน
อยู่แถวพี่เลยแถวพี่เลย
ตรงตรงมั้งหนึ่ง
เฮ้ยงอแงแล้วงอแงแล้ว
Kill bonus.
โอ้ยวิ่งมาเปิดแฟดกูยิงสวนตายเลย
Nitro acquired.
น่าจะบอกว่าเอ้ยแฮก
งอแงแล้วเรียกแฮกแล้วอย่างเงี้ย
ชัวร์แฮกชัวร์
แฮกแฮก เจอแฮกช่วยด้วย
คือกูวางเป้าแล้วกูลากตามเลยอะ
ได้เป็นเอเปกแล้วฮะ
เออแบบลากตามเลยอะเออพอภาพมืดปุ๊บกูกูยังลากแบบลากตามอะ ลากตามตอนภาพมืดเนี่ยงอแงแล้วแบบโอ้ย
ออกมันสว่างเหรออย่างเงี้ย
ใช่ใช่ก็
อืมมันโลกมืดใส่พี่แทนเลยอะ
ก็มันวิ่งจากซ้ายไปขวาแล้วก็ลากจากซ้ายไปขวาไงแบบ
นี่ไง
easy easy เลยปรึ๊ดหมด
มีตัวไหนมีแม็กดำปะ
Survival bonus.
มีมั้งต้องหาก่อน ตัวหนึ่งวิ่งมาเนี่ยวิ่งแฟดไม่รู้ว่ากูอยู่ไหนวิ่งแฟดเลยกูมาโดนกูลูดหลัง
โอเคได้แม็กละ
มีใครเล่นสไนเอ็กซ์สี่ไหม
นี่อย่างนี้มีคนว่ายน้ำ
เฮ้ยผมเห็นคนว่ายน้ำใช่นั่นแหละ ดำน้ำเป็นปลากระพงเลย
เราเราขึ้นเรือไปล่อนปะ
เอาเลย
เออเอาเรือไปล่อแม่งเลยอะ
ฮาอยู่นะ
ให้แม่งตกใจไปเลย สวัสดีครับเซอร์โฮโจ
ไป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 
ผมเห็นแม่ปลาบูกำลังดำน้
มาเลยมาเลย ไอ้ต้องไปขึ้นฝั่งนี้อยู่แล้ว
อ้าวทำไมคนขึ้นไม่ได้
ต้องมาว่ายข้างๆเรือ
แล้วคือนั่งอยู่บนเรือเล็งข้างหน้าคือเล็งต่ำไม่ได้ด้วย หัวติด
ผมไม่ยิงผมไม่ยิงผมนั่งข้างหลัง
คือกูไม่รู้ว่าตัวเมื่อกี้เนี่ยมันว่ายน้ำทำไม ไม่เข้าใจเหมือนกัน ว่ายน้ำเพื่ออะไรวะในเมื่อมันขึ้นวิ่งเลียบฝั่งได้มันอยากว่ายน้ำเหรอ เดินมาดูดิ
มันต้องขึ้นฝั่งนี้แหละพี่ มันเป็นแม่ปลาบู
Survival bonus.
รู้จักป้าน้อง อาร์ ไนน์ ไนน์
Mounted combat acquired.
อ๋อรถรถขณะที่เราขึ้นเราสามารถกดระเบิดได้นี่หว่าไอตัวเหี้ยเนี่ยนึกว่าเป็นเฉพาะรถเรา
ระเบิดมันนะพี่
เออ แต่ก็ต้องให้พวกมึงเรากันไง
วันนั้นที่เรา ระเบิดกันเป็นไงบ้างพี่ซัน
อืม
นะ
น้ำตาไหล
ฝั่งขวายิงเรา
เราลงตรงเขียวๆไหม
ให้ฝั่งฝั่งขวายิงเราขับหามันกัน เห็นป่ะมีรถจอดอยู่เห็นป่ะสมองแล้วตรงรถอะ
อันนั้นนั่นมันเพิ่งเรียกรถเลยตรงนี้
เฮ้ยลงรถลงรถดิจะไปขับบอมลงรถดิลงก็เดินไป เต้ลงก่อน เต้ลงก่อน
มามาสามมาสาม
เต้ลงก่อนเต้ เออนั่นแหละ
อี
ตรงบนเขา ใช่ปะ
ข้างๆอ่ะข้างๆรถเพื่อนมันอ่ะ
ใช่ใช่ใช่อยู่บน
อ้าวตายเลยมีสองตัว
Survival bonus.
เจ็ดแม่คาร์บอมได้ผลวะ แม่งบุ้ม เข้าท่าอยู่นะ เอ้ยโอ้ยเราตกใกล้ๆแล้ววะ
มันมีสไนนัดเดียวไหม
มันอยากได้ขนมอ่ะ
เฮ้ยผมมียาเยอะมากเลยว่ะ
ขนมมันเป็น
สิบสองอัน
อ่ะกระโดดไปกัน ฮะใครยิงอ่ะ
โอ้ยตก
เชเทคเชเทค
เฮ้ยนี่คนคนคน ล้ม
ตรงนี้มีเคเทคนะในกล่องไม่ได้เก็บนะ
สาม ตรงมาสามมีคนเหมือนกันนะระวังด้วย
น็อกแล้ว
ใครพยายามยิงวะ เอาเรื่องจัดวะ
บอดแล้วแหละน่าจะบอดแล้วล่ะ
นี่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 
มาร์คสามเหรอ
บ้านนี้มี ที่เราโดนลุมอีกแล้วนะผมจะบอกให้
สอง
มีรถขับมาอ๋อ
รถกูรถกูมันอยู่ไหนอะ
มาร์คสามก็มีแล้วก็ตรงตรงที่ไอ้ซัน ยิงอยู่ก็มี
หิน mark หนึ่งครับ
ไอ้ตรง mark ไหนที่มึงยิงกันอ่ะมันเข้าไปแล้วเหรอ
อยู่ในสโมกชุบเพื่อน
หิน mark หนึ่งให้มันรอได้นะมันมันไอเนี่ยมันอยู่นอกวงแต่มันวงบีบแล้ว
อ๋อโอเคเดี๋ยวกูเอาไปเสิร์ฟก่อนถ้างั้น
คุณตายอ่ะได้ผมได้ assist แล้ว
สองสอง
หมดปะตรงนั้นหมดแล้วใช่ไหม
เหมือนจะหมดนะ
ไอ้ mark หนึ่งตายยัง
ไอ้เมืองนี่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 
เฮ้ย mark หนึ่ง mark หนึ่งยังอยู่ยังอยู่ยิงไม่แทน
ไม่มีใครวะเนี่ย
มาตรงนี้
ตาย mark หนึ่งตายเลย
โอเคโอเค
เชี่ย
ฝั่งนี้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  mark สี่ เห็น mark สี่ป่ะ mark สี่วิ่งมาแล้วเขาเนี่ย
เฮ้ย mark สี่
เอ้ยกูไม่เห็นมันแล้ววะ มันวิ่งเรียกกับขอบไอ้นี่มา mark สี่มันน็อกเหรอ
โอ้โหไอ้เหี้ย
ไอ้เจ้าเอ็มสิบหก
โดน
teleport มาตาย
ยิง
ตายตายเลย ตายเลยตายเลย ตายแล้วครับ
ยังไม่ตายมันยังน็อกอยู่นะ
คุณตาย อ้าวคนละตี้ถ้างั้นอ่ะ คนละตี้คนละตี้ผมยิงตัวที่ยิงพี่เต้ตายแล้ว
ทันเข้าไป
ควันผมไม่มีว่ะผมไม่มีควันผมปาแฟดแถบไว้ มันเข้ามามันโดนแฟด
ไอ้เหี้ยคือ teleport ไปแม่งไม่เห็นว่ามันอยู่อีกมุมนึง
มันอยู่ไหนวะ มันยิงเราจากไหนอ่ะ บ้านนู้นเหรอ
ใช่ใช่มันอยู่ในบ้านพี่
อุ้ยเข้าหัวเลยเฮีย
เฮ้ย ตรงนี้ตรงนี้
เนี่ย กูหลบก่อนกูหลบก่อน เฮียมันยิงหัวกูแตกโอ้กอกกูไม่เหลือซากแล้วชุบหน่อย
อุ้ยติด
เข้าหัว
ให้กูเข้ามาในก่อน
เข้าหัว
มึงต้องมีขนมให้กูป่ะ
มาร์คสองนะ
มั้งหนึ่งมั้งหนึ่งมั้งหนึ่งระวัง
อุ้ยแม่นจัด
โอ้แม่น มันยิงหมวกผมแตกเลยอะ
อืมหมวกกูแตกกูแตกทั้งตัวกันอ่ะ
เฮีย
ชุบก่อนชุบชุบชุบกูพันเลือดอยู่
โอเค อุ้ย
นอกวงอยู่นี่นอกวงอยู่นี่นอกวงอยู่นี่
เล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน นิวเคลียร์
โห
Tactical nuke detected.
เยี่ยมเพื่อนมันเองเพื่อนมันล้ม
เออ
<laughs> เพื่อนมันล้ม
เอ๊ะ
ไปขึ้นหลังคาไปพี่
ไม่มึงต้องขึ้นรถมึงจะขึ้นหลังคาทำไม
ผมมันตีได้ผมมันตีได้
โอเคงั้นไปเลย
ไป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 ก่อนไปก่อน
ไปไปก่อนเลยพี่ไปก่อนเลย
มันตายเหรอ
เพื่อนมันตายเออมันนิวเคลียร์ใส่เพื่อนเลย
พี่เล่นเล่นบ้านซ้ายไหม
ได้ลงลงแล้วลงแล้ว จัดให้หนึ่งตัว
อยู่นี่ตัวนี้
สองตัวบอกเลยปืนอย่างแรง บอกให้ปืนอย่างแรง
เหลือเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
อยู่ไหน แรงมะโคตรโกงอ่ะ
หรือว่าไอตัวที่มัน
ว้าไปอ่ะ
ไม่ไม่มันตีเนี้ยแหละตีเนี้ยแหละตีเนี้ยแหละตัวสุดท้ายเพราะว่ามัน ตอนตอนกูวิ่งมามันเหลือตี
นี่เจอแล้วนี่นี่ กูเองไอ้สัตว์
เดินรถชนแน่
มันอยู่ไหนอยู่ไหน
ตายตายพี่แทน
คาบอม
โอ้ย
พี่ยังไม่โดนวะแต่มันน่าติดสตันอยู่
นอนยิงเลย
เชี่ยปืนที่นี่แม่งเถื่อนสัตว์
ตายครับ
คือโหดมากเลยนี่ขนาดปืนไม่มีไม่มี perk นะเว้ยปืนไม่มี perk นะก็บอกเนี้ยแต่แบบเถื่อนมากเลยเจ็ดดาว
พี่แทนยิงพี่แทนโดดที damage สี่สิบเจ็ดอะ
ปืนแม่งเถื่อนสัตว์
นัดละสี่สิบเจ็ดบ้าไปแล้วแม็กหนึ่งเจ็ดสิบเอ็ดนัด